ท่านผู้ชมครับยังมีประเด็นอีกเรื่องหนึ่งผมก็ไม่อยากจะข้ามไปบ้านหลังเล็กๆริมทางรถไฟใกล้ๆกับคลองเตยเพราะอยู่บนถนนเชื้อเพลิง มีผู้เสียชีวิตอยู่ในบ้าน บ้านหลังนี้คุณยายสมจิตอายุเจ็ดสิบหกอยู่กับลูกชาย ลูกชายพิการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้และป่วยเป็นวัณโรค ยายสมจิตเป็นคนดูแลลูกชายที่พิการมาหลายปี และยายเองใช้ไม้เท้าเพราะเดินเองไม่ได้ เมื่อวานนี้เจ็ดโมงเช้า จุดเปลี่ยนของครอบครัว คุณยายซึ่งดูแลลูกชายพิการมาตลอด ติดเชื้อโควิดแล้วท่านนอนเสียชีวิต ในสภาพนอนข้างกับลูกชาย โดยที่ลูกชาย ไม่สามารถช่วยเหลือแม่ตัวเอง ลูกก็ได้แต่มองและนอนเฝ้าแม่อยู่ข้างๆสองแม่ลูก นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น คุณยายเสียชีวิตในช่วงเช้ามีตำรวจกับแพทย์เข้ามาตรวจสอบและพบว่าคุณยายติดเชื้อโควิด จากนั้นก็ออกไป ร่างของคุณยายก็อยู่ตรงนี้กับลูกตั้งแต่เช้า จนถึงห้าโมงเย็น ก็ยังไม่มีการมาเอาศพออกไป เพื่อนบ้านชื่อคุณภาวินีบอกนะครับว่าคุณยายมีญาติแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเพราะไม่ได้ติดต่อกันนาน ลูกสองคนเป็นลูกชายพิการเพราะประสบอุบัติเหตุลูกสาวอยู่คนละที่ ที่ผ่านมาคอยช่วยดูแลหาอาหารให้ช่วงโควิดระบาด เพื่อนบ้านหลังที่ติดกับคุณยายติดเชื้อและเสียชีวิตไปก่อนหน้าคุณยาย ยายกับลูกไม่ได้ไปตรวจเชื้อเพราะอยู่แต่บ้านเช้ามืด มีตัวแทนชุมชนก็มาดูเห็นอาการไม่ดี และเจ็ดโมงเช้าเมื่อวาน เสียชีวิต ตำรวจมาดูแล้วกลับออกไปไม่มีใครมาเก็บร่าง ชาวบ้านได้แต่ชะเง้อมองว่า เมื่อไหร่จะมีใครมาเก็บร่างโดยลูกชายยังนอนเฝ้าศพอยู่
สงสารตีสามตีสี่มั้ง
อืมจนถึงเวลาจะหกโมงเย็นห้าหกโมงเย็นนี้
ยัง
ยังไม่มาเก็บศพ
ยังค่ะ
เคยนานขนาดนี้ไหมเนี่ย
ก็เคยนานก็ศพที่สองอยู่ฝั่งนู้น ก็ ข้ามวันข้ามคืนสองวันถึงมาเก็บ
เพื่อนบ้าน
หดหูมากใจหายหดหูแบบสงสารไอ้คนที่นอนเฝ้าแม่อยู่เนี่ย
แกรู้เรื่องไหมว่าแม่แกเสียนะ
พิการด้วย ก็รู้มั่งไม่รู้มั่งก็บอกว่า แม่ยังไม่ตายแม่นอนอยู่
ถอนอะไร
ก็อยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราโทรไปไหนหลายหน่วยงานแต่เขาก็ไม่มาเก็บไม่มาดู
อืม
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมครับ สอบถามไปที่สาเหตุทำไมถึงมาเอาร่างออกไปช้าจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นมูลนิธิแห่งหนึ่งซึ่งมูลนิธิแจ้งว่า ตำรวจแจ้งให้มาเก็บศพตอนบ่ายสามครึ่ง
แต่ตอนนั้นเนี่ยเก็บศพอยู่พื้นที่อื่นนะคะก็เลยมาไม่ได้ในทันที
เพราะมันต้องเป็นชุดพิเศษอย่างที่ทราบกันเนี่ยนะฮะ
ใช่ชุดปฏิบัติการพิเศษอะนะคะพอเก็บคนอื่นเสร็จแล้วเนี่ยถึงได้มาเก็บศพคุณยายค่ะ
แต่ตอนมาถึงเนี่ยมันมีชุดเก็บศพของนักการเมืองมาช่วยเหลือมากับอุปกรณ์เข้าไปเก็บร่างคุณยายไปแล้ว ก็การเก็บศพต้องใช้วิธีตามภาพอย่างที่เห็น คือเอาลงเข็นมากับรางรถไฟ และเข้าไปในบ้าน ห่อร่าง แล้วนำใส่โลงพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ และนำศพไปเผาทันที ท่านผู้ชมถามผมใช่ไหมครับ แล้วลูกชายคุณยายซึ่งพิการและช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ จะทำยังไง
อืม ค่ะ
หลังจากแม่จากไป ตลอดกาล ล่าสุดเส้นได้เข้ามาช่วยดูแลเอาไว้เบื้องต้นใช่ไหม
แล้วก็ถามว่าลูกชายรู้ไหมว่าคุณแม่ไม่อยู่แล้วนะ ลูกชายบอกว่ารู้แต่ไม่รู้จะทำยังไงเลยได้แต่นอนมองดูนะคะ
คือรู้ตลอด
ค่ะ
แต่ทำอะไรไม่ได้ได้แต่นอนมอง ขณะที่ตอนนี้ประสานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เข้ามาช่วยดูแลลูกชายของคุณแม่คนนี้